กาบ่มักท่าน้ำ สมุดหลวงกะบ่ว่า กาบ่มักท่าน้ำ ก็ตามท่อนสั่งกา กินแกงแช่คางกะแจปากบ่ลั่น กินกะท้างคางกะด้างปากบ่เป็นซั้นน้อ
ลูกสาวเก้าเจริญ คลอดวันที่31 3113 เปิดแข้งขา ลูกพอ
นอนเทีเดียวลุกขึ้นมาเป็นแก้วเลย ยืนออกยืนแก้ออก
ลูกสาวเก้าเจริญของแท้และแน่นอน ขาใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำติ นี่มาเบิ่งกำไลขานี่ยังว่าน้อยๆยังว่า แม่น สีดอกเหล้าพร้อม
มีรัดเลยบ่
เห็นบ่กำไลดำอยู่ขามันนี่เห็นบ่มันหมดทั้งสี่ขาเลย
โอ้นั่นน่ะ คือสีขา
คือพ่อคักบ่ เสริมแหล่มันเด้ เสริมซีลีเนียมเด้มื้อนั้น โอ้ คัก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 ได้ตัวแม่นี่
แม่กับห้องก็เต็ม
ลูกเก้าเจริญ
คือว่างไหนก่อนค่อยหน่อยเฮาอยู่บ้าน
ตั้งชื่อตั้งชื่อ
คือว่างไหน คือว่างไหนก่อน เอา
เว้ย โอ้คุณนายคนเสียเส้น
มันควรสิให้น้ำเนี่ยน่ะ
ตั้งชื่อเร็วๆ
ใช่บอกโอว่ะ น้องโอว่ะ
โอ้ยลูกเก่าของแท้
มาแม่ยังมา
เออลองเบิ่งควายงามแหน่มันคือของเพิ่นบ่
มา ตายไหมมา
ลูกเก้าเจริญของแท้และแน่นอน ฟาร์มตามีบ้านแดงหมู่10พิบูลรักษ์อุดรธานี
ตายไงเป็นแต่ตายเนาะ
ผสม18กันยา2563เอ้ย2562กำหนดคลอด วันที่28นะครับเลท2มื้อครึ่ง แข็งแรงดีขนาดเลย ออกก็ออกง่ายติ นมเต้าหนึ่งคือบ่ตึงวะ ลูกคาบบ่ได้ถูก
ห้องโอ้หมานมาแล้วเห็นบ่
โอ้ ตังรูปนี่งามงามตัง มาเร็วๆ ตังมายืนถ่ายรูปเร็วๆงามงามหม้องนี้ โอ้ สีดอกเลา
โอ้ย7 ปีนี่เต็มเลย
ฮู้ลูกฮู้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 
นอกนั้นมิตรที่อยู่โต ซึ่งออก
ออก
บ่ทันเตรียมเลยเจ้า5 ปี เออ เออได้กล้วยแม่ก็อยากได้
150,000บ่ปากนะครับ 150,000บ่ปาก
ตัวขึ้นเลย
สะออนสีลูกมันนะ นี่ล่ะคือลักษณะลูกเก้าอีหลี
ขายก่อนของเบิ่งก็เดียวนึง ไป เอามาแล้วผมซ่อนเพื่อเมืองบาปเพื่อบ่ ยา เดินเห็นตัวเดินนั่นป้าว่าเขาบอกมีย้ายที่นี่ เดือนนั้นก็ได้ บ่มี ว่าสิจังซี่ได้อยู่
ควายไทยสายพัฒนา จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการศึกษาและเรียนรู้ เพื่อสืบทอดตำนานควายไทย
แต่ว่าสมบูรณ์ ออกได้เดือน
เก้าเจริญ ของแท้แน่นอน
มันนี่มันเชื่อมันก็บ่ครบต้นละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เห็น
ขอบคุณครับ
ผมยังได้ย่างมาปานว่ารู้จักว่าผู้ผสมติ